เราทุกคนอาบน้ำกันไหมคุณอาบน้ำกันไหม แล้วคุณเคยเสียน้ำทิ้งไปเปล่าๆไหมอย่างเช่นอาบน้ำก็คือแบบอาบน้ำอ่ะทุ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 อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็เสร็จน่ะส่วนใหญ่คนเป็นแบบนี้โคตรเสียดายอ่ะทุกคนครูโคตรเสียดายแทนนะไม่รู้นะตั้งแต่ครูรู้เรื่องน้ำเรื่องนวดอ่ะ น้ำคือสิ่งพิเศษน้ำคือสิ่งพิเศษสำหรับครูทุกครั้งที่ครูอาบน้ำอะค่ะครูจะเชื่อว่าน้ำนั้นคือน้ำมนต์ ครูอาบน้ำอู้แบบว่าฉันแข็งแรงน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเวียนดีร่างกายฉันแข็งแรงฉันสวยหน้าเด้งหน้าเด็กผิวพรรณขาวสดใสครูจะเป็นประมาณนี้เพราะอะไรรู้ไหมเหมือนพอเรารู้อ่ะคนอื่นไม่รู้ไงหรือคนรู้ไม่ทำหรือคนทำ ทำบ้างไม่ทำบ้างนึกได้ก็ทำนึกไม่ได้ก็ไม่ทำครูเสียดายไงนี่ค่ะทุกคน ตอนอาบน้ำ ครูชอบถูสบู่แล้วก็ทิ้งสบู่เอาไว้ เพราะผิวเราอ่ะ โอ้ย ขาวผ่องเป็นยองใยทุกคนขาวผ่องเป็นยองใยใส่นาฬิกาใส่แหวนใส่เวิร์นขึ้นหมดเลย แล้วเรารู้ไงเราก็ไม่อยากทิ้งสบู่อ่ะเข้าใจเนาะสบู่มันแพงอ่ะเราก็อยากถูไว้นานๆถูจักแร้ถูจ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 ูอยู่นั่นแหละ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่คุณจะได้เหมือนที่ครูได้ พอเวลาเราถูเราจะถูไปที่เท้าด้วยทุกอย่างเลยถูกไหมถูที่ขาถูที่เท้าอ่ะทีนี้มาบอกวิธีการค่ะว่าทำยังไงเบาหวานความดันไขมันไมเกรนหรือโรคนอนไม่หลับหรือโรคซึมเศร้าหรือโรคขี้ลืม มันจะค่อยๆหายไป อันนี้สมมติเป็นเท้า ให้คุณเอาเท้าถูกัน ถูเหมือนคุณถูขี้ไคลอะค่ะ นี่พูดเรื่องจริงนะ ให้คุณเอาเท้าถูกันค่ะถูตามซอกถูตามอะไรแบบนี้ค่ะเอาเท้าถูเท้าค่ะนะคะแล้วก็เอาเท้าถูเท้าแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันจะมีเหมือนขี้ไคลออกมานะคะมันจะมีเหมือนขี้ไคลเฮ้ยมันมีได้ไงถูทุกวันก็มาทุกวันน่ะ จริงๆแล้วอะค่ะทุกคนมันเป็นการผัดเซลล์นะคะมันเป็นการผัดเซลล์ แล้วมันเป็นการนวดทุกคนอย่าลืมนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานวดเส้นเราทุกวันแล้วเนี่ยเป็นเส้นชีวิตเราเลยนะเส้นเท้าเส้นมือเนี่ย เป็นเส้นบ่งบอกชีวิตพวกเราเลยนะเป็นการที่เราอะค่ะ ได้กระตุ้นเส้นที่เท้า เส้นเลือดที่เท้าของเราถูกกระตุ้นทุกวัน ครูกระตุ้นวันละ 2-3 เวลาถ้าครูอยู่บ้านครูจะอาบน้ำ3 รอบเนาะนอกจากออกไปข้างนอกก็ถึงจะอาบ2 รอบก็คือเช้ากับก่อนนอน ครูนวดแบบนี้ทุกวันค่ะทุกคนไม่มีวันไหนที่ครูไม่นวด ครูก็มาสังเกตเรากินชาเรากินสมุนไพรไปดูแลร่างกายผิวพรรณหน้าตา เลือดน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเวียนดี เรามานวดแบบนี้เส้นเลือดเราอะค่ะมันถูกกระตุ้น เส้นเลือดแข็งแรง น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเวียนดี น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลขึ้นแบบไหลมาเลี้ยงสมองมาเลี้ยงหัวใจมาเลี้ยงส่วนต่างๆเส้นน่ะเวลาเราถูกนวดถูกทำงานด้วยเส้นนะคะ ทุกคนเส้นเขาถูกกระตุ้น เส้นเลือดเหมือนถูกกระตุ้นถูกนวดแล้วเส้นของเราอะค่ะแล้วทุกคนเอาเวลาเราเอาฝ่าเท้าเราอะมาถูข้างบนอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมมันเหมือนการได้นวดเส้นแล้ว ปลายเท้าเราอะค่ะเขาเรียกอะไรฝ่าเท้าเราอะค่ะที่มันได้คลึงได้นวดได้ถูอะค่ะ มันทำงานดีทุกคนมันทำงานดีมันจึงทำให้ผิวพรรณของเราอะค่ะเปล่งปลั่ง ดูไม่แก่นะ นี่คือสิ่งที่ทำไมต้องทำ เพราะมันเป็นฟรี ทำได้เอง แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆคุณจะนอนหลับสนิท หลับง่ายขึ้น สมองเราอะค่ะจะได้รับการกระตุ้น ทุกคนพอสมองได้รับการกระตุ้นเราจะคิดอะไรก็ดีคิดงานก็ออกมันจะทำให้เราอะค่ะมีพละกำลัง อาการเจ็บป่วยต่างๆที่คุณเป็นอยู่ความดันเบาหวานไขมันนอนไม่หลับไมเกรนหรือว่าโรคซึมเศร้าโรคความจำเสื่อมหรือโรคอะไรพวกนี้จะดีขึ้นอย่างที่บอกจากการนวดฝ่ามือ นวดนิ้ว และเอาเท้ากับเท้านวดกันแต่เวลาเท้าไม่เปียกน้ำอย่าพยายามเอาเท้านวดนะคะ เวลาเราอะค่ะมือเอานวดเท้าได้ เวลาเท้าไม่เปียกน้ำเราเอามือนวดเท้าเราได้ แต่เวลาเท้าไม่เปียกน้ำอย่าเอาเท้านวดเท้าเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ เส้นเลือดคุณอะมันตึง ฟังนะคะ เส้นเลือดคุณยังไม่ถูกน้ำ แล้วเท้ากับเท้ามันมีน้ำหนักมาก มันจะทำให้เส้นเลือดคุณเสียหายได้มันจะทำให้การผ่อนคลายมันอาจจะเป็นผลเสียได้เพราะฉะนั้นทำตอนอาบน้ำดีงามที่สุดค่ะนะคะทำตอนอาบน้ำดีงามที่สุด เส้นเลือดเรากำลังผ่อนคลาย น้ำเลือดน้ำเหลืองเราจะไหลเวียนช่วงได้รับน้ำช่วงที่ร่างกายเราผ่อนคลายใครบ้างอาบน้ำเราไม่ผ่อนคลายทุกคนเพราะเขาชำระล้างสิ่งสกปรกเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราเย็นสบายนะคะใครเชื่อก็เอาไปทำใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเลยนะคะเพราะมันเป็นความสุขเล็กๆแล้วมาดูกันสุขภาพของคุณจะเปลี่ยนไป